แฟนๆ เป็นห่วงเผยคลิปอาการล่าสุดวิมลรัตน์หลังจบ volleyball หญิง VNL 2025 วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 สมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยเปิดเผยอาการล่าสุดของไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ผู้เล่นบอลเร็วของทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยหลังจบศึก VNL 2025 สัปดาห์ที่ 3 ที่สหรัฐอเมริกา แม้ volleyball หญิงไทยจะรอดตกชั้นจากศึก volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 ได้สำเร็จแต่ก็มีภาพที่ทำให้แฟนๆ ลูกยางเป็นห่วงเมื่อไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ต้องพันผ้าที่นิ้วก้อยและนิ้วนางมือขวาในเกมล่าสุดกับแคนาดาแม้เจ้าตัวจะมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มระหว่างอยู่กับเพื่อนร่วมทีมชาติไทยหลังรอดตกชั้น VNL 2025 แต่อาการบาดเจ็บที่2นิ้วมือข้างขวาทำให้เกิดความกังวลว่า volleyball หญิงไทยอาจเสียผู้เล่นไปอีกหนึ่งคนหลังจากบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีไม่มีชื่อมาแข่งสนาม 3 ล่าสุดสมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยระบุว่านายแพทย์พิเชษฐ์เยี่ยมสิริแพทย์ประจำทีมชาติไทยเผยว่านิ้วก้อยของไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์บาดเจ็บจากอาการเคลื่อนหลุดออกจากข้อไม่ได้หักแต่ทั้งนี้ต้องกลับไปทำ MRI เพื่อประเมินการรักษาที่กรุงเทพต่อไปซึ่ง